ซุปตาสาวอั้มพัชราภา คอนเฟิร์มเองยังรับเล่นละครหรือไม่ เรียกว่าถูกจับตามองอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาวซุปตาสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ว่าจะกลับมารับงานละครอีกหรือไม่ หลังจากก่อนหน้านี้ละครลมพัดผ่านดาวทางช่องเจ็ดซึ่งเป็นละครเรื่องล่าสุดของเธอนั้น กระแสก็ไม่เปรี้ยงป้างเท่าไหร่ล่าสุดรายการเส้นทางบันเทิงทางช่องเจ็ดได้เผยถึงเบื้องหลังการถ่ายทำปฏิทินช่อง เจ็ด เอช ดี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ของอั้มและมีช่วงหนึ่งที่พิธีกรได้ยิงคำถามตรงๆว่าพี่อั้มยังไม่หยุดเล่นละครใช่ไหม ซึ่งอั้มก็พยักหน้าและตอบกลับว่าค่ะไม่หยุดค่ะ พร้อมทั้งคอนเฟิร์มอีกว่าเจอกันที่ช่อง เจ็ด เอช ดี แน่นอน งานนี้ทำเอาแฟนคลับใจชื้นไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ พอได้ฟังจากปากของอั้มพัชราภาเอง แบบชัดเจนขนาดนี้ รอชมผลงานละครของเธอได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี อย่างแน่นอน